วันนี้อยู่ที่สนามกอล์ฟอดิศรค่ะ
อีกหนึ่งสนามราคาสบายกระเป๋าเสริมสร้างประสบการณ์เกมกอล์ฟของคุณมือใหม่อย่างเหมาะ มือประลองก็มาได้ สายเดินออกกำลังกายนี่ใช่เลย เนื่องด้วยราคาเป็นมิตรนะครับ เราเลยสามารถมาออกรอบได้แทบทุกวันเลย ครบจบในที่เดียวสนามชิปมีสนามไดรฟ์ก็มีราคาไม่แพง และอีกหนึ่งประเด็นนะครับ สนามเนี้ยก็เป็นสนามบ้านเกิดของเราสองคนกันด้วย ตีกอล์ฟเป็นทั้งคู่ก็สนามนี้เลย ปีใหม่กลับบ้านกันทั้งที ก็เลยอยากถ่ายให้ทุกคนดูกันนะครับ และช่วงที่เรามาเนี่ยก็เป็นหน้าหนาวเดือนมกรานะครับ อากาศมันก็จะแห้งๆหน่อย พื้นก็จะมีแล้งๆบ้างแข็งๆหน่อย driver นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ได้โปรโมชั่นตีบวกระยะกันไป กรีนที่นี่โดยรวมถือว่าไม่ได้ไวขนาดนั้นครับ ก็สำหรับเอาไว้ซ้อมอะเนาะ
ยิงยากมาก
พาร์ 3มีน้ำล้อมรอบ มีทรายเคียงข้าง แม่ชวนให้ออก double bogey เฮ้ double bogey สนามนี้ไม่ใช่สนามภูเขานะเพื่อนๆ แต่ว่าวิวเนี่ยภูเขา และมาถึงส่วนสำคัญของคลิปนี้ครับ ราคากรีนฟรี กด pause และอ่านดูกันได้นะสำหรับใครที่อยู่ระแวกสระบุรีนะ ผมว่าคุ้มมากเลย ถ้าตั้งใจเดินทางมาไกลเพื่อมาตีเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะ ใครเคยมาลองกันแล้วบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวสนามนี้เต็มๆ ติดตามพวกเราได้กันเลยนะครับ ช่องทาง TeeGaPro ทาง YouTube